ลืมตามาชำเลืองดูโลกเกิดมาเป็นทารกสามัญชนธรรมดา หากินกันจนหนังหน้าเหี่ยวกว่าจะได้ขบเคี้ยวก็ย่างวัยชรา ฟันฟางจนจะหักหมดปาก ตามัวจนจะมองไม่เห็น ริ้วรอยของความลำเค็ญดูที่เส้นเอ็นปูดโปน คำหนึ่งถึงคนเฒ่าคนแก่เมื่อครั้งเป็นพ่อแม่ยังเลี้ยงดูลูกน้อย อดออมวันละนิดละหน่อยเก็บสิบเป็นร้อยส่งลูกน้อยเล่าเรียน หวังเพียงเพื่อลูกๆเติบโต ได้เป็นผู้มีการศึกษาหนทางในภายภาคหน้าเป็นเจ้าคน